สวัสดีครับคุณบอมครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยครับ
คุณอาร์มเชิญเลยครับ วันนี้เรามี การบินไทยครับ
ได้เลยครับ ก็สำหรับการบินไทยนะครับ เมื่อวานเราก็มีการจัดนะครับงานตัวของ เค เอส ซี Series ให้กับ ทางนักลงทุน รายย่อยนะครับ แล้วก็นักลงทุนสถาบันนะครับ ก็หลักๆเลยเนี่ยเพื่อมาอัปเดตสถานการณ์นะครับ ก่อนที่การบินไทยเนี่ยจะกลับเข้าสู่การเทรดอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สี่ สิงหาคม โดยไทม์ไลน์นะครับ ก็คือบริษัทเนี่ยมีการเข้าแผนฟื้นฟูตั้งแต่ในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยได้ออกจากแผนฟื้นฟูแล้วนะครับ ตามคำสั่งศาลตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็เตรียมนะครับ ประกาศออกมาแล้วว่าเตรียมจะกลับเข้ามาเทรดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยในวันที่ สี่ สิงหาคมที่จะถึงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะมา wrap up นะครับ แล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟังว่าช่วงที่ผ่านมาในการเข้าแผนฟื้นฟูเนี่ย การบินไทยเนี่ยมีการปรับโครงสร้างปรับอะไรภายในบริษัทกันบ้างนะครับ อย่างแรกสุดเลยก็ต้องบอกว่า ในเรื่องของ ต้นทุนพนักงานนะครับ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ย อัตราส่วนต้นทุนพนักงานต่อรายได้เนี่ยของการบินไทยเนี่ยสูงถึงในระดับที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าหลังเข้าแผนฟื้นฟูนะครับ ก็บริษัทมีการลดจำนวนคนลงจากที่เคยมีประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน คนเนี่ย ในปี สองพันสิบเก้า ปัจจุบันเนี่ยณสิ้นไตรมาสหนึ่งเนี่ยลดเหลืออยู่เพียงแค่ราวๆสัก สองหมื่นสามพัน คนเท่านั้นนะครับ ก็ เรียกได้ว่าหายไปเกือบๆหนึ่งในสามนะครับของจำนวนพนักงาน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเลยทำให้ อัตราส่วนนะครับจำนวนพนัก ค่าใช้จ่ายพนักงานต่อรายได้เนี่ยลดลงจากเมื่อกี้เราบอกว่า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่เพียงแค่ สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่า มีการประหยัดต้นทุนนะครับ แล้วก็มีการปรับโครงสร้างต้นทุนพนักงานเนี่ยไปค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างที่สองนะครับ ก็คือมีการปรับโครงสร้างฝูงบินนะครับ เดิมทีเนี่ยณสิ้นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ช่วงก่อนเข้าแผนฟื้นฟูเนี่ย บริษัทมีเครื่องบินทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม ลำนะครับ แล้วก็ใน หนึ่งร้อยสาม ลำนั้นเนี่ย มีเครื่องบินแบ่งเป็นอีกทั้งหมด แปด ประเภทนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้การดูแลรักษาแล้วก็ซ่อมบำรุงเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ปัจจุบันเนี่ยบริษัทก็เลยมีการขายฝูงบินออกไปบางส่วนนะครับ ก็เลยมีการลดประเภทฝูงบินลงได้นะครับ จาก แปด ประเภทเนี่ยเหลืออยู่ หก ประเภทนะครับ แล้วก็ทำให้เครื่องบินเนี่ยลดลงจาก หนึ่งร้อยสาม เนี่ยมาเหลืออยู่ ที่ เจ็ดสิบแปด ลำนะครับ ณ ช่วงของไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมา โดยเป้าหมายระยะยาวของบริษัทนะครับ ก็อยากจะลดประเภทฝูงบินลงนะครับ จาก หก เนี่ยให้เหลือ สี่ ประเภทนะครับ แล้วก็เตรียมที่จะ ขยายฝูงบินนะครับ ให้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำนะครับ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ก็ ถือว่า การทำ common fleet นะครับหรือว่าทำให้ฝูงบินเนี่ยมีความลักษณะที่คล้ายคลึงกันตรงนี้จะสามารถทำให้บริษัทเนี่ย ลดนะครับภาระค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงเนี่ยไปได้เยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าการขยายฝูงบินไปหนึ่งร้อยห้าสิบลำจากเจ็ดสิบแปดลำเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ควรจะทำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราต้องการมีความสามารถในการแข่งขันในระดับ regional จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราดูพวก Cathay พวก Singapore Airlines พวกนี้เนี่ยณปัจจุบันปีนี้เนี่ยฝูงบินเขาเนี่ยมีแถวๆประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยลำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้เนี่ยเขาสูงกว่าเราค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราไปหนึ่งร้อยห้าสิบลำในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกเนี่ยจริงๆเราก็ยัง อ่า behind เขาอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ตรงนี้นะก็เป็นสิ่งที่ควรจะรีบทำนะครับโดยล่าสุดนะครับบริษัทก็มีการสั่งนะครับการผลิตเครื่องบิน Boeing เจ็ดแปดเจ็ดนะครับก็ Dreamliner อันนี้เนี่ยสั่งไปทั้งหมดสี่สิบห้าลำแล้วนะครับแล้วก็มีออปชันที่จะสามารถเพิ่มจากสี่สิบห้าลำเนี่ยได้อีกสามสิบห้าลำไปเป็นแปดสิบลำนะครับเพื่อที่จะได้ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของบริษัทโดย การส่งมอบเครื่องบินนะครับจะทำตั้งแต่ปีสองห้าเจ็ดศูนย์เป็นต้นไปนะครับก็คือสักราวๆปีสองพันยี่สิบเจ็ดนะครับตัว เจ็ดแปดเจ็ดเนี่ยจะเริ่มทยอยนะครับส่งมอบ ขณะที่อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เตรียมที่จะเข้ามาเสริมในฝูงบินเนี่ยก็คือตัวของ Airbus นะครับ เอ สามสองหนึ่ง neo นะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นเครื่อง narrow body ที่ช่วยในการประหยัดพลังงานได้พอสมควรนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเตรียมเข้ามา fulfill นะครับในส่วนของฝูงบินเนี่ยตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็ สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับอันนี้ก็จะทำให้บริษัทเนี่ยมี ขีดความสามารถนะครับในการแข่งขันใน การบินระยะ short haul จนถึง medium haul เนี่ยได้มากยิ่งขึ้น โดยถ้าเกิดเราดูในปัจจุบันนะครับปีที่แล้วเนี่ยบริษัทมี capacity ที่ผลิตออกมานะครับหรือว่าในศัพท์ของทาง airline เนี่ยเขาเรียกว่าในส่วนของ เอ เอส เค นะครับ อยู่ที่ประมาณสัก หกหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ เอ เอส เค นะครับซึ่งถ้าเกิดเทียบกับปี สิบเก้า เนี่ยเขาเคยบินอยู่แถวประมาณสัก เก้าหมื่น กว่าล้าน เอ เอส เค หมายความว่า กำลังการผลิตในเชิงของที่นั่งของบริษัทเนี่ยยังกลับไปไม่ถึงปี สองพันสิบเก้า ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าน่าจะเห็นการขยาย capacity อย่างก้าวกระโดดในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้านะครับตรงนี้เนี่ยน่าจะทำให้เราเห็น ตัวของรายได้ของบริษัทเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะ โดยผู้บริหารนะครับมีการตั้งแผน ห้า ปีนะครับว่าจะเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดนะครับในสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยจาก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับแล้วก็ ตัวของ capacity ที่จะเพิ่มเฉลี่ยต่อปีเนี่ยจะเพิ่มปีละประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่คาดการณ์ว่าจำนวนผู้โดยสารเนี่ยจะเติบโตนะครับราวๆสัก สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เนี่ยก็สอดคล้องกับจำนวนของ capacity ที่มีการปรับเพิ่มขึ้นโดยระยะยาวนะครับบริษัทก็มีการตั้งเป้านะครับว่าจะทำ operating margin นะครับให้ได้อยู่ในระดับ ประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นระดับที่น่าจะสามารถ sustain ได้ครับ
อืมคุณอาร์มครับถามนิดนึงคือ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าใจว่าก่อนวันที่สี่หรืออาจจะเป็นวันที่สี่ที่กลับเข้ามาเทรดเนี่ยเดี๋ยวเราน่าจะมีอ่า recommendation ที่พูดเพิ่มเติมได้นะครับแต่ว่าวันนี้เอาข้อมูลที่เป็น fact ที่ทางการบินไทยในช่วงนี้เขาอยู่ระหว่างการ road show เนี่ยเลยเอามาแชร์ให้กับคุณอาร์มฟังนิดนึงนะครับ เอ่อคุณอาร์มครับแล้วขอกลับมาที่คำถามคำถามนึงก่อนเลยคือเรื่องของตัวเอ่อการปรับโครงสร้างหนี้ครับเอาแตะสั้นๆนิดนึงคือตอนนี้มัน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 อยู่ตรงไหนหนี้ตอนนี้เป็นยังไงแล้วอะไรอย่างงี้บ้างครับ
เอ่อได้ครับก็ สรุปเลยนะครับก็คือเรื่องเรื่องโครงสร้างหนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะสิ้นไตรมาสหนึ่งเนี่ยบริษัทเหลือหนี้ที่จะต้องชำระนะครับตามแผนเนี่ยประมาณแผนฟื้นฟูเนี่ยอีก เก้าหมื่นห้าพัน ล้านนะครับซึ่ง ไทม์ไลน์ที่จะต้องชำระเนี่ยก็คือตาม presentation ที่คุณบอมเปิดขึ้นมาเลยนะครับก็
อืม
จะค่อยๆค่อยๆทยอยนะครับชำระตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า จนถึงปี สองพันสามสิบหก นะครับอันนี้ก็ จะเป็นตารางในการที่จะต้องชำระนะครับก็ที่ต้องชำระเยอะๆเนี่ยก็อยู่ในปี สองห้า นี่แหละนะครับประมาณสัก หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านนะครับแล้วก็ช่วงช่วงที่เหลือเนี่ยตรงกลางเนี่ยก็เลนที่ต้องชำระเนี่ยก็อยู่ระหว่างประมาณสัก สามพัน นะครับถึง หนึ่งหมื่น ล้านนะครับแล้วแต่ปีแล้วก็สุดท้ายปี สองพันสามสิบหก เนี่ยก็ต้องชำระอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับอันนี้ก็เป็นหนี้ที่ identify ออกมานะครับว่าจำเป็นที่ต้องชำระนะครับในช่วง ราวๆสัก สิบเอ็ด ปีข้างหน้า ทีนี้เนี่ยเมื่อวานใน meeting ก็มีการพูดถึงเรื่องของ ความสามารถในการชำระหนี้แล้วก็ความสามารถในการจ่ายเงินปันผลนะครับซึ่ง บริษัทเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าสามารถทำกำไรได้เนี่ยแต่ในแต่ละปีเนี่ยผู้บริหารก็บอกว่าสามารถจ่ายเงินปันผลได้เลยนะครับไม่ใช่ว่าต้องเอาเงินเนี่ยไปชำระหนี้ก่อนเพราะว่าไอ้ตารางชำระหนี้เนี่ยมัน fix อยู่แล้วว่าแต่ละก้อนเนี่ยมันมันต้องชำระต่อปีเนี่ยเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น เงินส่วนที่เหลือนะครับตรงนี้เนี่ยที่เป็นกำไรเนี่ยก็สามารถ กำไรก็สามารถนำนำเสนอเข้าบอร์ดนะครับเพื่อพิจารณาว่าจะสามารถจ่ายเงินปันผลอย่างเหมาะสมได้เท่าไหร่บ้างครับ
โอเคได้ครับคุณอาร์มแล้วเดี๋ยววันที่เราออก paper หรือว่าการเทรดเนี่ยเดี๋ยวเรามาแนะนำนักลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้ขอเป็น fact ก่อนที่เมื่อวานเราได้มีโอกาสร่วมพูดคุยกับผู้บริหารนะครับวันนี้ขอบคุณทางคุณอาร์มมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนั่นก็คือภาพรวมของการบินไทยนะครับ